สนับสนุนโดยยาน้ำแก้ไอมะแว้งน้ำเชื่อมจากอ้วยอันโอสถบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ทุบโต๊ะข่าวนะคะ วันนี้ค่ะวันเสาร์ที่ 15 กันยายน 2561 พบกับคุณพุทธอภิวรรณและดิฉันจิตดีศรีดีค่ะ
ครับเราเจอกันวันนี้เร็วหน่อยนะครับ สองทุ่ม 11 นาที วันนี้ไม่ใช่หรอกฮะใจจริงว่ามองจอมอนิเตอร์อยู่แล้วบังเอิญเห็นหน้าเธออยู่ในจอมอนิเตอร์
ทำไมคะ
วันนี้ฉันอดขำไม่ได้
ขำเรื่อง
เปิดแขนอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฉันก็ว่าคนที่เขาเตรียมเสื้อผ้าให้จิตดีหลายครั้งแล้วนะเขาปิดแขนให้เธอ อยู่ๆนี้เปิดคงกำลัง
ใส่เสื้อก็ได้ ใส่เสื้อก็ได้
คงกำลังเดี๋ยวหยิบมา กำลังจะบอกพอดีเลยว่าสงสัยคงจะต้อนรับเขาเรียกอะไรนะแจ็คเก็ตทุบโต๊ะข่าวเนี่ยนะครับผู้ชม
นั่นนี่นั่นนี่ ใช่ค่ะ ให้มาปิดแขน
ให้มาปิดแขนเลยเนี่ยนะ
ขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้งค่ะ
นี่ตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้นะฮะเธอถือดีๆสิจิตดี
แหม
นี่ ข้างหลังปักอย่างสวยงามนะครับผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นก็
เอามาแจกคุณผู้ชม
กลับมาเป็นปกติแล้วเมื่อวานนี้ผู้ที่ได้แจ็คเก็ตมีกี่ตัว
30นะคะ
เดี๋ยวถึงเหรอ
อ๋อ10
จริงๆเห็นไหมเวลาเปิดแขนแล้วขาดความมั่นใจแต่คุมอย่างนี้แล้วดูดีมากเลยนะฮะ10 ท่านคุณผู้ชมครับดูรายการอยู่หรือเปล่าวันนี้เข้ารายการเร็วหน่อยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น10 ท่านนี้ติดต่อกลับเข้ามาในกล่องข้อความของ Facebook ทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวี34ก่อน 4 ทุ่มถ้าเลยถือว่าสละสิทธิ์นะครับกลับมาวันนี้เราเริ่มประเดิมเลยก็แล้วกันวันนี้เราแจกเร็วหน่อยนะฮะเพราะรายการปกติต้องเข้าประมาณสัก
ค่ะ
สองทุ่ม
ใช่
15 วันนี้มาเร็วหน่อย5 นาทีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แจก10ตัวแรกเบรกนี้เท่านั้นนะครับเบรกนี้เท่านั้น ง่ายๆเลยกดแชร์ลิงก์ไลฟ์สดขณะนี้ที่เรากำลัง on สดกันอยู่เนี่ยนะฮะแล้วพอแชร์เสร็จแล้วฝากกดถูกใจเพจทุบโต๊ะข่าวด้วย
ค่ะ
เมื่อแชร์ไปที่หน้า Facebook ตัวเองเนี่ยนะครับให้เขียนว่า อยากเห็น ลูกเขยกับแม่ยายสาบานเรื่องหวย12 ล้านหรือไม่ ไม่งงใช่ไหม
ไม่งง
กดแชร์ลิงก์ไลฟ์สดไปเสร็จสับปุ๊บแล้วเขียนเลยว่าอยากเห็นลูกเขยกับแม่ยายสาบานเรื่องลอตเตอรี่12 ล้านหรือถ้าใครบอกไม่อยากก็เขียนว่าไม่อยากเห็นลูกเขยกับแม่ยายมาสาบานกันเรื่องลอตเตอรี่12 ล้านเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ทางฝั่งของคุณมานิตเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดเคยถูกกล่าวหาว่าไปยักยอกลอตเตอรี่12
ค่ะ
ล้านวันนี้คุณมานิตไปกับทนายรณรงค์เลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ไปแจ้ง
ใช่ค่ะ
หัวใจที่สุดคืออะไรมะ
อืม
เพื่อนรักที่เคยให้คำแนะนำก็อยู่กับสามีด้วยฮะ ผู้หญิงคนนี้ช็อกเลย
ค่ะ
บอกตายแล้วนี่ฉันอุตส่าห์ปรึกษาเพื่อนฉันมาตั้งนานแล้วเธอคือคนที่มาอยู่กับสามีฉันเนี่ยเหรอ มีเรื่องนี้จริงนะฮะในสังคมเดี๋ยวจะกลับมาเรื่องนี้รวมถึงกรณีมดพระราม3 ซึ่งเป็นเหตุอุกอาจมากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เห็นคลิปแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่
ถูกต้องแล้วฉุดผู้หญิงไปคนหนึ่งเนี่ยนะฮะล่าสุดน้องผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
ปีใหม่คือช่วงเวลาอันแสนพิเศษ มอบรสชาติที่คุณชื่นชอบ และแบ่งปันความสุขด้วยเฟอเรโร รอเชอร์ ล้ำค่าดังคนที่คุณรัก เฟอเรโร รอเชอร์
จะเช้าสายบ่ายดึกก็มีเที่ยวบินให้คุณโซโตเกียวโอซากาเซี่ยงไฮ้3221โซโตเกียวโอซากาเซี่ยงไฮ้เช้าสายบ่ายดึก
จะเช้าสายบ่ายดึกไทยแอร์เอเชีย X ก็บินคึกคักตามใจคุณได้แล้ววันนี้
Big C Electronic Solution Fair ซื้อสินค้าที่ Big C ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 15,000 บาท และช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดเพิ่มทันทีสูงสุด 10,000 บาท ถึง 3 ธันวาคมนี้ ถูกเหลือเชื่อกับ Samsung LED TV 15,590 บาท ถึง 6 ธันวาคมนี้ที่ Big C
ชีวิตเกษียณ คือชีวิตอิสระ ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง พบเมืองแนวคิดใหม่เพื่อวัยเกษียณ Jin Wellbeing County
เมื่อยุงร้ายบุกเข้ามา คุณแม่สุดแกร่งต้องพร้อมจัดการอย่างรวดเร็ว ใช้ไบกอนแล้วจัดการยุงด้วยความแกร่ง ไบกอนการปกป้องที่เร็วทันใจคุณแม่สุดแกร่ง SC Johnson
ปีใหม่นี้บาร์บีคิวพลาซ่าคัดมาแต่ของรักของหวงของทุกคน กับชุดบาร์บีคอนคัดสรรคัดเซตโดนใจ แถมเลือกฟรี 1 เมนูพิเศษถึง 15 มกราคม 2561
100 ปีกระบะเชฟโรเลตเก่าแลกใหม่ ลดเพิ่มสูงสุด 200,000 ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคมนี้ ทดลองขับฟรี เสื้อฉลอง 100 ปี
นางงามไม่แคร์สื่อ ขาซิ่งไม่แคร์วัย จะบทบาทไหนบุ๋มก็แซ่บ เครื่องดื่มผสมโสมสกัดและน้ำผึ้งโสมอินซัม โสมอินซัม 10 บาทเท่านั้น
จองโรงแรมที่ไหนดีนะ hotels.com เราจะมีดีลดีๆไหมอ่ะ โอ้มีดีล Secret Price ด้วย
Hotels.com ตัวเลือกที่ใช่
ครบคุ้มเพื่อบ้าน งานแสดงสินค้าเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านลดใหญ่ปลายปีลดจริงถูกจริงใน Thailand Furniture and Houseware Fair 9-17 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
แม่สามีจะชอบฉันไหมนะ หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ให้ชื่นใจ สู้ๆ เอาชนะความกลัว เรามีกลิ่นหอมนั้นให้คุณ ประณีตสินแห่งกลิ่นหอมเกรดเท่านั้น
SC
Johnson.
เนื้อวากิว ลายหินอ่อน อารมณ์แห่งความนุ่ม เหนือชั้น มา 3 ท่านรับฟรี 1 เสิร์ฟถึง 14 มกราคม 2561 ที่โออิชิบุฟเฟ่
ไฮคู เย็นกว่า คุ้มกว่า ทนกว่า
เป็นไง ฟิล์มที่พ่อแนะนำ
เยี่ยมเลยครับพ่อ
ไฮคูฟิล์มคุณภาพจากอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิล์มกรองแสงมากว่า 30 ปี
จัดไปไฮคู
เที่ยว10ตลาดน้ำอิ่มใจ อิ่มท้องในงาน ตลาดน้ำตำนานอร่อย ครบทุกความอร่อย ของกินโบราณ ตำนานขนมไทย แวะไปแค่ใกล้ๆ 2-10 ธันวาคมนี้ อร่อยสุดๆ ที่ Impact เมืองทองธานี
คนเขาก็จะบรรยายว่าเวลาทานของเย็นจะมีความรู้สึกจี้ขึ้นมาการเสียวฟันจะไม่หายไปเองได้ ผมจะแนะนำให้ใช้เซนสไดน์เซนสไดน์จะช่วยลดความรู้สึกเสียวฟันทำให้กลับมาทานอาหารที่เขาชอบได้
ทุกภารกิจของผม ต้องมั่นใจ ทุกเสี้ยววินาทีต้องปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีอากาศยาน หยุดเงียบ เบรกสั้น เบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
เบื่อวันๆอยู่แต่บ้าน
วัยอย่างเราเนี่ยไปไหนก็ลำบาก
ตกลงอยู่ไหน
ทะเล
เกือบเนียนแล้ว
เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุไปไหนก็ง่าย ใหม่สินเชื่อรถยนต์พร้อมเก้าอี้ไฟฟ้าไวชิลวีลแชร์จากกรุงศรีออโต้
นี่อะไร เพื่อนไม่ได้แค่รู้ว่า คุณอยากได้อะไร แต่เพื่อนรู้ดีที่สุด ว่าคุณต้องการอะไร
จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอด
แล้วอำนาจก็จะอยู่ในมือคุณ น้ำมันเครื่องพัลซ่าพลังที่ควบคุมได้ทุกสายพันธุ์ Pulsar
เจษดาไปปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้อะไร เรามี 20
ปาร์ตี้หารคนละ 20 KFC Chick and Share จ่ายน้อย จัดไปที่ KFC ถึง 2 มกราคมนี้โย
Shopee Super Sale ลดสถานออนไลน์สูงสุด 90%
พิเศษลุ้นรางวัลต่างๆ รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ถึง 12 ธันวาคมนี้เท่านั้น
Love Shopping โหลด Shopee
Merry Christmas
New Year Season of Care ลดสูงสุด 50%ถึง 13 ธันวาคมนี้ รีบแชร์กันนะ
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก หลอดไฟ NeoX LED 3 Plus สว่างจัดประหยัดไฟใช้นาน Innex Plus กล้องวงจรปิดแจ้งเตือนผ่านไลน์เมื่อเกิดเหตุ พร้าวหอมกะทิ 100% หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สิวแผลเป็นฟูจิครีมหอยทากผสมอะโลเวราที่7-Eleven แป้งเซนโดริเอ็กซ์ตร้าคัฟเวอร์ปกปิดเนียนสวยตลอดวัน ความไว้วางใจที่ไม่เคยเปลี่ยนโตเกียวมารีนประกันภัย
เอาละครับกลับมา3 ทุ่มตรงเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะส่งมาหรือยังเนี่ยท่านก็ส่งกันมาในกล่องข้อความเต็มไปหมดเลย
หน้าเพจค่ะ
ฟ้องหน่อยสิดูกล้องจับหน่อยสินะฮะ ดูสินี่ในกล่องข้อความนะฮะดูดิ
ต่อว่าออกอากาศเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ต่อว่าแค่แนะนำเอ๊ะจิตดีนี่เสี้ยมให้ตีกันอีกแล้วนะแหมเห็นเงียบๆอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดานะเราอะ
เอาเหรอ เอา เสียงหมดเลย
นี่แล้วดูคนดูส่งมาในกล่องข้อความเต็มไปหมดเลย
เอาหน้าเพจนะคะคุณผู้ชม
เอาหน้าเพจครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องอยู่ในกล่องข้อความคือข้างหน้าเพจเนี่ยโพสต์คำว่าโพสต์ ตรงนี้นี่
ค่ะ
มันอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมเปิดในมือถือเห็นไหมฮะ
เป็นแอดมินค่ะ
แล้วก็ นี่ปรับได้ยังฮะ
จับโฟกัส
นี่ จับโฟกัสอยู่นะฮะนี่ได้ไหมนี่จะเห็นเนี่ยนะฮะเหมือนกับภาพยนตร์ ปกนี่เหมือนกับอะไรนะ เขาเรียกอะไรภาพยนตร์อะไรนะฮ่องกงใช่ไหม
จะเอาเรื่องอะไร
สมัยก่อน
ยืนเรียงหน้ากระดานอย่างเงี้ยนะ
ผิดหรือไม่ผิดแสดงนี่เห็นไหมฮะเวลาโพสต์มาเนี่ยแล้วมันจะอยู่หน้าเพจแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ
มีให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะคะ
นี่อย่างนี้ ใช่นะครับนี่โพสต์มาวันนี้ตามกติกาผิดหรือไม่ผิดและใส่จังหวัดด้วยอย่างมีบางท่านบอกไม่ผิดครับเพราะเจตนาบริสุทธิ์น้องก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายแล้วครับเห็นไหมมีบางท่านบอกนี่เห็นไหมไม่ผิดค่ะเนื่องจากกรณีเหตุการณ์นี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและข้อมูลที่ได้ผู้ร้ายเป็นคนบอกเองเห็นไหม มีบางท่านถ่ายรูปมาด้วยขอบคุณมาก
ค่ะ
สะท้อนมาในเบรกนี้และเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใครจะได้รับแจ็คเก็ตทุบโต๊ะข่าวเนี่ยนะฮะกลับมาตรงจุดนี้ก่อนเรื่อง
ค่ะ